นั่นแหละครับผมที่มันดกๆนั่นแหละ ก็บอกว่าทุกอย่างไปตามวิธีเลยนะพี่น้องเด้อ นะมะเขือ มะเขือนี่ก็มะเขือ ที่คนสวนปลูกไว้อยู่ฮะอยู่หันละอยู่บริษัทนั่นละก็เอามาครับผม ใส่เข้าไปโลด อันนี้มะเขือเปราะเด้อ มะเขือมะเขืออหย่างล่ะมะเขือน้อย ใส่รส นี่ <laughs> เอามะนาวบัตเตอร์บัตเตอร์ขอมะนาวหน่อย เตอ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 ขอมะนาวหน่อยครับ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง พอแล้วครับ ใส่ถั่วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ใส่ถั่วเลย มะนาวโอ้ยมะนาวนี่ผมเอามาจากบ้านเลยที่โคราชเลยเด้อพี่น้องเด้อ ตั้งแต่ไปส่งลูกเข้ามหาลัยพุ่นละ ตั้งแต่เปิด เข้ามหาลัย ผมเก็บลูกสดๆมาแล้วก็มาห่อฟิล์มไว้อย่างสี่ละแช่ตู้เย็นไว้โอ้ยสุกกำลังดีเลย สองเดือนสามเดือนแล้วครับผม สามเดือนแล้วนะ ดูนะโอ้ยเบิ่ง อันนี้เป็นมะนาวของพี่สาวผมเจ้าครับผม ปลูกเองครับผมปลูกเองครับ ปลูกเองหอม หอมสดชื่นเลยนี่กินมะนาว พอ น้ำ นี่ มะขามเปียก อันนี้มะขามเปียกเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ยั่วยั่วยั่ว เนี่ยส้มตำ แบบบ้านๆนี่ดีเด้อพี่น้องเด้อ ต้องยังบ่ใส่ปูบ่ใส่หยังเลย ไม่ต้องอันนี้เลย น้ำปลานิดหน่อย ตำถั่วพ่อแตกได้พี่น้องเด้อ เนี่ยทั้งเสือ ตำถั่วให้มันแตกยังสี่เด้อพี่น้องเด้อ อืม เดี๋ยว ปลาร้า ได้น้ำแล้วครับผม น้ำสุดยอด สัว สัว โอเคเครื่องเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ